ามเถาว่าลูกสาวผู้ใดวะโอ้ยโอ้ยขันงามปานเนียนนั่นยกขี้ตะแลออกมานั่นน่ะดำอืดปืดอาดปาดก็บ่ไหวนะคะพี่น้องโอ้ยก็ต้องมีตัวนี้แล้วเนาะโอ้ยก่อนสิออกไปข้างนอก เสริมความมั่นใจให้กับเจ้าของตัวนี่เด้อจ้าปั๊วะเด้ออีหลี อันเห็นคุณจ้าเขาโฆษณาก็เลยสั่งมาใส่โอ้ยดีอีหลีคุณน่ะ แขนขาวขนาดอันนี้ว่าท่านไหนท่าได้นี่ อันนี้ใส่แทนโลออนได้เลย โอ้ยหน้าตาดีผู้งามผู้ดีปานนี้ขนาดนั้นเปิดแขนขึ้นมาง่ายเงือบกับบ่ไหวคือกันเด้ออันจากนางฟ้าก็สิเป็นอีเตาเด้อบานนี่เออท่าไปโลดนี่ใส่ยามมื้อเช้านี่ขี้ตะแลเปียกนี่บ่มีเลยระงับกินได้เบิดมื้อ นี่ท่าไป ผู้ใดข้อศอกดำขาหนีบดำขี้ตะแลเปียกขี้ตะแลหนังไก่ก็ซื้อมาใส่โลดพี่น้องเอ้ย ดีอีหลี พุ่นน่ะหอมหอม โอ้ยใส่ดีอีหลีว่ะขอบคุณคุณจ้าหลายๆเด้อ อันตอนนี้นั่นผู้ใดอยู่ญี่ปุ่นอยู่ออสเตรเลียอยากได้ก็ฟ้าวสั่งโลดเด้อจ้า เห็นเขาบอกว่ามีคลังสินค้าพร้อมส่งเลย หลอดหนึ่งใส่ได้ตั้งว่า2 เดือนพุ่นเด้อพี่น้องพุ่นน่ะหลอดบักใหญ่หนึ่งใส่ดีอีหลีมันกลิ่นหอมขึ้นนั่นผิวเด็กน้อยนี่เด่นข้อศอกคุณนะตะกี้เป็นข้อศอกดำมังสีท่านี่โอ้ยเนียนเลย ใส่ดีอีหลีพุ่นดี นี่จ้านี่โอ้ยหลอดหนึ่งก็ใส่ได้ตั้งว่าโดนคุ้มค่าคุ้มเงินอีหลีใส่โลดขาหนีบดำคอศอกดำดากดำ ท่าทุกหมองที่ดำท่าไปพี่น้อง ดีอีหลีจ้าปั๊วะมากหลาย สั่ง